วันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2024 ในบูชาขอบคุณเช้าวันนี้ เราฉลองพระแม่มารีเสด็จเยี่ยมเยียนนางเอลิซาเบธแม่ของจอห์นแบปติสต์นะครับ เราเข้ามาอยู่ในสิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเราปิดเดือนแม่พระ โดยการฉลองพระแม่มารีเสด็จเยือนนางเอลิซาเบธ และขณะเดียวกัน เราก็ รำพึงถึงพระวรสารและบทอ่านในวันนี้เป็นข้อคิดประจำวันสำหรับเรานะครับ เพราะว่ามีความหมายมากทีเดียว คือนักบุญลูกาวันนี้นะครับได้ เราได้ยินพระวรสารในวันนี้จากบทที่ 1 ข้อ 39 ถึง 56 ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลำดับเหตุการณ์ดังนี้นะครับ หลังจากที่พระแม่มารีได้รับสารจากทูตสวรรค์กาเบรียลแล้ว และหลังจากนั้นเธอน้อมรับที่จะเป็น มารดาของพระเจ้า คือให้องค์พระบุตรพระเยซูคริสต์มาอยู่ในครรภ์ของพระนาง และหลังจากนั้นอีกไม่นาน นะครับ พระแม่มารีก็ออกเดินทาง จากนาซาเรตเนี่ยเป็นเมืองที่เธออาศัยอยู่ เพื่อจะไปเยี่ยมเยียนนางเอลิซาเบธ แถบภูเขายูเดีย ซึ่งห่างจาก นาซาเรตนี่อยู่ที่เนี่ยเรา 147 กิโลเมตร ก็ประมาณนั้น และสมัยนั้นการเดินทาง จากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งนั้นคงไม่ง่าย เพราะอะไร ก็เพราะว่าทูตสวรรค์ก็ได้แจ้งกับพระแม่มารีแล้ว ว่าญาติของเธอเองก็คือนางเอลิซาเบธที่อยู่ในวัยชรา เป็นภรรยาของเซคาริยานะครับเซคาริยานั้นก็เป็นสมณะ ผู้ที่มีชื่อเสียงดีคนหนึ่งนะครับ และ ก็ได้บอกให้ฟังว่านางเอลิซาเบธนั้นตั้งครรภ์แม้ว่า จะอยู่ใน เรียกว่าวัยที่ไม่มีใครคาดคิดที่จะตั้งครรภ์ได้ เพราะว่า นี่ก็เป็นผลงานของพระจิตเจ้าเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นพระแม่มารีก็เดินทาง ตอนนั้น ก็ได้เตรียมกองคาราวานแหละก็คงไปกันหลายคนมีผู้ติดตามมีอะไรเดินทางไปด้วย เราก็วาดภาพนะครับ 147 กิโลเมตรเดินทางเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีที่แล้ว ตามหุบเขาเทือกเขา ก็คงจะมีความยากลำบากไม่ใช่น้อยทีเดียว ก็เมื่อไปพบนางเอลิซาเบธต่างก็ได้รับพระจิตเจ้าทั้งคู่ เปี่ยมด้วยความยินดี และนางเอลิซาเบธก็ทราบได้อย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ เพราะสมัยนั้นก็คงไม่มีการสื่อสาร ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนอกจากว่า พระจิตเจ้าจะเผยแสดงให้นางเอลิซาเบธได้รับทราบรับรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของ พระแม่มารีนะครับเพราะว่าอะไรก็เพราะว่า นางเอลิซาเบธเมื่อได้พบ กับพระนางมารีเธอได้ รับเธอได้กล่าวอุทานขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเธอได้รับพระพรมากกว่าหญิงใดๆและลูกของเธอก็ได้รับพระพรอย่างล้นเหลือทำไมมารดาของพระเจ้าอันนี้สำคัญนะครับจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้าเพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อได้ยินคำทักทาย ลูกในครรภ์ของดิฉันนั่นก็คือ ลูกของ อยู่ในครรภ์เอลิซาเบธก็คือจอห์นแบปติสต์นั่นก็โลดเต้นยินดีด้วยความปีติ แล้วก็ทำให้เรียกว่าเราคิดถึงเหตุการณ์เมื่อตอนกษัตริย์ดาวิดได้อยู่ต่อหน้า พระวจนาถก็คือหีบธรรมบัญญัตินั่นเองทำให้คิดถึงเหตุการณ์ตอนนี้ เพราะว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นก็โลดเต้นยินดีด้วยความปิติถ้าอยู่ต่อหน้า หีบพันธสัญญานะครับก็แบบเดียวกันในช่วงนี้ จอห์นแบปติสต์ได้อยู่ต่อหน้า พระวจนาถที่พระบุตรของพระเจ้าที่มาตั้งครรภ์ในพระแม่มารีแม้อยู่ในครรภ์ ก็ยินดีได้ดิ้นปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาสาระของ พระวาจาของพระเจ้าที่เราได้ฟังในวันนี้นะครับ และข้อคิดที่สำคัญสำหรับเราในวันนี้ก็คือ เราจะเห็นว่า หญิงสาว คนหนึ่ง ก็คือพระแม่มารีอายุก็อยู่ในราว15 ปีก็แล้วกัน14ถึง16 ปีอยู่ในช่วงนี้ นะครับซึ่งไปเยี่ยมญาติที่ชราแล้วก็คือนางเอลิซาเบธ ฉะนั้นเป็นหญิงวัยที่มากทีเดียว ก็เราก็ไม่ทราบแน่ๆว่าเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิน50ขึ้นไปแน่ๆ50-60แล้วล่ะประมาณนั้น และ บุคคลสองคนที่มีความทุกข์อย่างเดียวกัน ก็เพราะว่าตั้งครรภ์โดยพระคุณของพระจิต และสองคนนั้นมองตากันก็เข้าใจกันว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ตัวนางเอลิซาเบธเองก็คงจะอธิบายเรื่องนี้ ให้กับสักคาริยานะครับสามีฟังก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าคงจะไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นกันแน่ และสักคาริยาก็แม้เป็นสมณะ ก็เป็นใบ้ ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้เข้าใจได้แต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในชีวิต เป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้กระทำเป็นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ว่าคิดอะไรได้ฉะนั้น เอลิซาเบธก็คงไม่สามารถอธิบายได้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดกับ พระแม่มารีนั้นพระแม่มารีก็คงจะอธิบายให้โจเซฟฟังไม่ได้ ว่าได้รับข่าวจากทูตสวรรค์เหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วต่างคนก็เพิ่งจะมั่นหมายกันเนี่ยจะอธิบายทำยังไงให้เข้าใจได้ ว่าพระอานุภาพของพระเจ้ามาปกคลุมพระนาง ฉะนั้นเราก็เทียบง่ายๆว่า ในชีวิตของเรา ที่เข้าใจกันได้แม้ว่าต่างวัยนะครับแม้ว่าเอลิซาเบธจะอายุมาก พระแม่มารีจะเป็นหญิงสาวที่อายุห่างไปแต่คนเราเผชิญกับสิ่งเดียวกันได้รับสิ่งเดียวกันจากเบื้องบนสวรรค์เขาจึงแบ่งปันกันได้ให้กำลังใจให้กับกันและกันได้ไม่กลัวปัญหาใดๆเลยทั้งสิ้น ว่าในสังคมปัจจุบันนั้นถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือซุบซิบนินทาและร้ายไปกว่านั้นก็คือในปัจจุบันการสื่อสารของเรามันเรียกว่าบางคนยังไม่ทันฟังอะไรดีๆก็รีบส่งไลน์ forward กันต่อๆไปซึ่งบางเรื่องเรื่องจริงเรื่องเท็จก็ไม่ทราบ ดังนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นการนินทาว่าร้ายการใส่ความปรักปรำใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นจึงเป็นเรื่องที่หนักมาก ขณะเดียวกันในสังคมสมัยนั้นแม้การสื่อสารจะไม่มีแต่ก็หนีปากชาวบ้านไปไม่พ้นนี่เป็นลักษณะแท้ของมนุษย์นะครับที่จะชอบวิพากษ์วิจารณ์ที่จะนำเรื่องของคนอื่นมาพูดมาตัดสินอะไรต่างๆมากมายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากภาพลักษณ์ภายนอกซึ่งเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ฉะนั้น มีบุคคลอีกหลายบุคคลทีเดียวที่เรา ไม่รู้ความจริงแต่เราก็ไปรีบตัดสินเขาซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะเจริญชีวิตแบบนี้ วันนี้เราจึงเห็นว่าสองคนคนหนึ่งที่ชราคนหนึ่งสาวก็เป็นหัวใจเดียวกัน ให้กำลังใจซึ่งแก่กันและกันจึงทำให้เรามาคิดถึงที่พระสันตะปาปาต้องการจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างผู้อาวุโส กับคนรุ่นใหม่ บางทีเราชอบพูดว่าคนรุ่นใหม่คิดแบบหนึ่งคนอาวุโสคิดแบบหนึ่งซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความทุกข์ในชีวิตมันก็ไม่ต่างอะไรจากกันมากมาย ฉะนั้นเราเองนั้นไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดเราจำเป็นที่จะต้องเปิดหัวใจถ่ายทอดฟังซึ่งกันและกันและก็จะเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับวันนี้จึงเห็นนางเอลิซาเบธกับพระแม่มารีนั้นมีแต่ความ สุขด้วยกันทั้งนั้นแม้ว่าจะเผชิญกับความทุกข์ขั้นคอขาดบาดตายทีเดียวเพราะว่าได้ตั้งครรภ์โดยที่แบบสังคมอาจจะแปลกใจว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับอย่างนี้ก็แล้วกันที่สรุปแต่สิ่งที่พระแม่มารีเมื่อได้รับการยกย่อง ว่าเป็นมารดาของพระเจ้าพระแม่มารีตอบยังไงครับ ก็สวดบทมักยีฟิกัสก็คือเพลงสรรเสริญพระแม่มารีที่เราสวดภาวนากันทุกเย็นในบททำวัดนั่นเองเป็นบทภาวนาที่ไพเราะที่สุด ก็พระแม่มารีนั้นนมัสการพระเจ้าเพียงผู้เดียวเหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตเราเรามีพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เรา ได้นมัสการนะครับที่เราได้เรียกว่ากราบไหว้ในชีวิตจริงของเรานั้นเรามักจะโอ้อวดตัวเราเองเราจะมักจะเยอะจะพูดถึงความยิ่งจองหองว่าตัวเรานั้นยิ่งใหญ่เรารู้เราเก่งเราสามารถเราอะไรสารพัดอย่างที่เราทำนะครับในชีวิตแต่ละวันแต่ว่าพระแม่มารีนั้น ทุกอย่างที่ทำก็คือ ชีวิตทุกขณะทุกขณะจิตนั้นได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวจึงเรียกว่ามักยีฟิกัสมักยีฟิกัสก็คือแบบแว่นขยายนั่นเองที่เราขยายสิ่งเล็กๆให้ใหญ่ สิ่งนั้นก็คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระแม่มารีจึงเปล่งประกาศออกมาด้วยเสียงดังว่าวิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและจิตใจข้าพเจ้านั้นชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงทอดพระเนตรข้ารับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไปชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้านั้นเป็นสุขแท้ พระผู้ทรงสรรพานุภาพกระทำกิจการที่ยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้าพระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์พระกรุณาของพระองค์นั้นยำเกรงแผ่ไปทั่วทุกทิศานุทิศทุกกาลสมัย พระองค์ทรงยกพระกรพระหัตถ์แสดงฤทธานุภาพขับไล่ผู้มีใจมักอยากใฝ่สูงให้กระจายไป และทรงคว่ำผู้มีอำนาจให้ออกจากบัลลังก์ยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูง และประทานสิ่งดีทั้งหลายให้แก่ผู้อดอยาก และทรงขับไล่ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มั่งคั่งเศรษฐีทั้งหลายให้ไปมือเปล่า และช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้ให้ระลึกถึงพระเมตตากรุณาของพระเจ้าดังที่สัญญาเอาไว้กับบรรพบุรุษของเราแก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไปเป็นบทภาวนาที่ เรียกว่างดงามที่สุดนะครับเราต้องเลียนแบบว่าชีวิตเรานั้น เรานมัสการ พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแต่บางทีเรายังติดยึดเรากราบไหว้ตัวเราเองเรากราบไหว้วัตถุเรายังติดยึดกับสิ่งที่เป็น ของเทียมของปลอมเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ในโลกนี้มีสิ่งที่ไร้สาระมากมายทีเดียวมีขยะอย่างล้นเหลือทีเดียวในตัวเราในสมองเรา เราต้องขอพระคุณของพระจิตนั้น ขจัดขยะสิ่งเลวร้ายออกจากตัวเราเพื่อว่าชีวิตเราจะได้ มีที่ว่างที่จะเติมพระคุณของพระเจ้าให้มาอยู่กับเราอย่างมากมายทีเดียวนะครับและนี่แหละก็คือการฉลองในวันนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้อง ขอพระพรจากพระเจ้าดุจดังพระแม่มารีได้สรรเสริญพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่เพราะชีวิตเรานั้นขอให้พระจิตเจ้ามาแทนที่ ในชีวิตเรามาแทนที่ สิ่งไม่ดีไม่งามในตัวเราขอพระองค์ได้ขับไล่บาปออกไปจากพวกเราและมีแต่สิ่งที่ดีๆมาทดแทน และวันนี้เองในจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวโรมที่เราได้ฟังบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ก็เตือนสติเราอย่างมากทีเดียวนะครับสิ่งแรกที่เปาโลสอนประชาสัตบุรุษก็คือขอให้เรารักกันด้วยใจจริงด้วยความซื่อสัตย์นะครับเพราะบางคนนั้นเราแม้แลดูภายนอกเราชอบใครเพื่อจะหวังสิ่งใดคือรักกันหรือปรารถนาดีต่อกันมีอะไรแอบแฝงมีมีดซ่อนไว้ข้างหลังเราใส่หน้ากากเข้าหากันแต่พร้อมที่จะแทงหลังแทง อะไรซึ่งกันและกันนะครับฉะนั้นเปาโลจึงเตือนสติว่าเป็นคริสตชนนั้น เราต้องรักด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ เราต้องหลีกหนีความชั่วร้ายทั้งหมดเราต้องยึดมั่นแต่สิ่งที่ดีๆรักกันแบบพี่แบบน้องและ เราต้องคิดว่าผู้อื่นนั้นเขามีความดีมากกว่าเรา นะครับเราไม่ใช่ว่าไปคิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่จองหองดีกว่าใครๆอยู่แล้ว แล้วก็เปาโลยังเตือนสติอีกผู้ที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์อย่าทำตัวเฉื่อยชา ที่สันตะปาปาฟรานซิสมักจะเรียกว่าโรคร้ายอันหนึ่งก็คืออาซิเดีย อาซิเดียก็คือความเซ็งกระตายเย็นชาเฉื่อยชาขี้เกียจอะไรต่างๆสารพัดอย่าง แต่ฉะนั้น เปาโลจึงเตือนสติวันนี้เราต้องมีจิตใจที่กระตือรือร้นที่จะรับใช้พระเจ้าชื่นชมยินดีด้วยความหวังมีความอดทนนะครับอันนี้เป็นคุณธรรมที่งดงามแต่เราต้องมีกำลังจากเบื้องบนเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นกำลังจากพระเจ้าเท่านั้นที่จะประทานให้เราได้รับหันสถานแห่งความมานะอดทน กล้าเผชิญกับความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตเราจะต้องมีความภาคเพียรในการสวดภาวนา ต้องเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือผู้อื่นโดยเฉพาะเราช่วยเหลือคนดีผู้ศักดิ์สิทธิ์ในยามที่เขาขัดสนนะครับและต้อนรับด้วยการอัธยาศัยไมตรีจิตอย่างดี นะครับอันนี้เปาโลได้เตือนสติและให้เราอวยพรแต่ผู้ที่ร้ายต่อเรา แต่นี่ตรงข้ามกับเจตนารมณ์ทางโลกเลยนะครับทางโลกนั้นถ้าใครเกลียดเราเราต้องเกลียดตอบใครร้ายกับเราเราต้องร้ายกับมันตอบแต่ว่าเปาโลวันนี้กลับบอกให้เราอวยพรเขาคือคนที่เบียดระเบียนเราทางพุทธศาสนาจึงสอนเรื่องความเมตตาแผ่เมตตานี่แหละสำคัญมาก อวยพรให้กับทุกคนเลยอย่าสาปแช่งใครนะครับยินดีกับผู้ที่เราต้องยินดีร้องไห้กับผู้ที่เราอยากจะร้องไห้เราเป็น จิตเดียวกันเราทุกข์ร่วมทุกข์สุขร่วมสุขนะครับเราอย่าเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงเราต้องเรียนแบบแม่พระ ที่พระแม่มารีนั้นสุภาพถ่อมตนสุภาพถ่อมตนนั้นเป็นกุญแจดอกสำคัญสำหรับการเจริญชีวิตเรานะครับ และเรา ต้องยอมที่จะให้ ความเรียกว่า ชีวิตของเรานั้นสุภาพต่ำต้อยอ่อนโยนอ่อนหวานทำแต่ความดี ทำสิ่งทุกอย่างที่คนเขาดูถูกดูแคลนว่าต่ำต้อยฉะนั้นอาชีพอะไรก็ตามงานใดๆก็ตามที่เราทำอยู่ในวันนี้นะครับทุกอย่างประเสริฐหมด เพราะว่าพระเจ้าประทานสิ่งประเสริฐสิ่งดีให้กับเราทั้งนั้นฉะนั้นบางทีในสังคมมันเกิดปัญหาก็มีแต่คนแกร่งแย่งชิงดีกันแม้กระทั่งในวงการศาสนาจักรก็มีการที่จะแย่งชิงตำแหน่งกันอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับวันนี้จดหมายเปาโลจึง เตือนสติเราอย่าทะนงตนเองว่าตนเองนั้นเป็นคนฉลาดเหลือเกินยิ่งใหญ่เหลือเกินอะไรต่างๆฉะนั้นพระเจ้าไม่ชอบคนที่จองหองนะครับแต่ว่าพระองค์พอพระทัยบุคคลที่สุภาพแบบอย่างที่ดีเลิศของเราก็คือ พระแม่มารีแล้วนักบุญต่างๆนานามากมายทีเดียว กุญแจสำคัญเจริญชีวิตในวันนี้ก็คือ ถ่อมตนสุภาพนะครับเราต้องสุภาพถ่อมตนความยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่จริงมีอยู่คนเดียวก็คือพระผู้เป็นเจ้าทรงสรรพานุภาพพระจิตเจ้าจะนำทางเรานะครับให้เราสามารถแยกแยะออกอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับขอพระเจ้าประทานพรนะครับพ่อถวายบูชาขอบคุณในวันฉลองในวันสิ้นเดือนในวันนี้แม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธเพื่อจะขอพระจิตเจ้าได้เป็นกำลังให้กับเราทุกๆคนขอพระพรของพระจิตเจ้านั้นเป็นพลัง เป็นกำลังใจเป็นแสงสว่างทำให้เราเดินในหนทางแห่งความจริงในความหวังในความเชื่อในความหวังและความรักนะครับวันนี้พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายเช่นเดิมนะครับโดยเฉพาะพ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่กำลังท้อแท้ใจบุคคลที่กำลังเจ็บป่วยบุคคลที่ต้องการความหวังในชีวิตนะครับแล้ววันนี้ มีผู้ที่ขอคำภาวนาสุขสำราญแด่เด็กชายปุณณพัฒน์ดวงศรีนะครับอายุเพียง1ขวบ1เดือนขอให้มีสุขภาพดีที่แข็งแรงนะครับและสุขสำราญในวันนี้สำหรับครอบครัวพุทธิชวันสิทธิ์นะครับก็คือมีคุณแม่พาลินีมีแพทมีพีทมีแพรวมีพลอยที่ได้ขอคำภาวนามา นอกนั้นพ่อภาวนาสำหรับดวงวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราวิญญาณที่ ไม่มีใครคิดถึงและวิญญาณนักบวชชายหญิงบรรดามิชชันนารีทั้งหลายทั้งปวงนะครับ และพ่อก็คิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับวันที่31พฤษภาคมและผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมทุกๆท่านขอให้ทุกคนได้รับพระคุณพระพรพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมอย่างล้นเหลือในชีวิตได้เถิดและนอกนั้นจุดประสงค์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาขอให้สำเร็จสมประสงค์ เต็มจริงทุกประการและในวันนี้เราภาวนาร่วมกันขอพรบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญญาราศีทั้ง7ณสองคอนเพื่อว่าให้ท่าน ได้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นนักบุญแห่งประเทศไทยเราในเร็ววันนี้นะครับขอพระเจ้าได้ประทานพรครับอาเมน